สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับ Miracle.Gamer นะคะ วันนี้เราจะมาโรมให้ยีน่าแข็งแกร่งนะคะ ไปชมกันเลยอิกุโซ
คลิปนี้ตอนที่อัดน้องอยู่คอน 36 ดาวนะครับ
They must see I only want the best.
สไตล์ Miracle.Gamer ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นโรมมิ่งสายก่อกวนนะครับ
พี่ตีแดง
ป่วน buff นะ
ได้แดง
สวยพี่สวย
พี่
พี่เราจะแก้ไหม
ฮะ
นี่พี่มาเอาไอ้ตัวนี้เอาให้หมดเลย
อ่า <laughs> เอามันเข้าป่าเรามันเข้าป่าเรา
ล่างโดน
แต่ตอนเล่นนี่น้องจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ แต่ผมได้ยินเสียงน้อง
อ๋อ
An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
ไปกิน พิษพิษ ลิโป้ฟาร์ม ลิโป้มีเงิน1,000อะ ยีน่าเยอะกว่า <laughs>
Needles, needles, needles!
มาแบบผมเยอะเลย
An ally has been defeated. Utmost power, everlasting damnation. Hey, choice.
ไปถึง
Retreat!
An enemy has been defeated.
แต่เกมนี้เพื่อนซ้อนกันดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราสามารถเอาไปปรับใช้ในการไต่แรงได้ทุกแรงนะครับ ไม่ว่าจะแรงไหนก็ตาม เราซ้อนเพื่อนเพื่อน ซ้อนเราอะไรอย่าง
Where do I go next?
เงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เล่นในเกมเราเนี่ยเดินเกมง่ายเล่นง่ายขึ้นนะ
นโม
ก็แต่ว่าถ้าเกิดเกมไหนว่า เราซ้อนแล้วเราคนน้อยกว่า น่าจะแพ้ก็ไม่ต้องไปซ้อนนะ ก็ทิ้งไปเลย สละได้อะไรก็สละนะครับ
ลิปโป้
They must see! I only want retreat!
เหมือนที่เมดหลังเข้า
จะสังเกตเห็นยีน่าเขาไปรอซุ่มในพุ่มแล้วนะครับ skill เขาใบ้ได้นะ เรา5ตัวนะครับเขา4ตัว <laughs> เกมนี้ CC เราเยอะกว่านะครับ เราได้ใช้ skill ก่อนเลยได้เปรียบนะ
Defeated.
เห็นไหมครับ หลังจากยีน่าเขามา fight เสร็จนะครับ เขาก็จะวิ่งไปเคลียร์กลาง แล้วก็เขาจะกลับไปกันเลนบนของเขานะครับ ใช้ความพริ้วของตัวละครเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับข้อดีของการมียีน่าในทีมนะครับ ก็คือจะเติม teamfight ได้ดี แล้วก็ใช้ความพริ้วในการเลนได้ดีนะครับ นี่คือข้อดีของยีน่าเลยนะครับ
Retreat! Nothing starts the day like a shot of
ก็หลังจากนี้ก็ชมกันไปยาวๆนะครับ พี่จะไม่บรรยายนะครับ ก็ให้สังเกตกันดูเอานะครับ
Retreat!
An ally has been defeated.
Power? Everlasting damnation! Hey, tough choice.
An enemy has been defeated.
สวยสวย ลิปโป้หนีเหรอ
Needles, needles, needles! You should feel it in a moment!
An enemy has been defeated. Ultimate!
Where do I go next?
Your team has destroyed a tower.
ลิปโป้น่าจะเข้าบัฟแดง ครับ ไม่ได้
They must see. I only
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Double kill.
วิ่งไม่ไหว
จริงไม่ไหวอืม
You should feel it. In a moment.
An enemy has been defeated.
ไปเลย
โอ้โดนสตาร์ทนานมาก
Onslaught.
อืม
โอ้
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
สองได้
เลย
ดิสเลย์จะสวยแล้ว สายไม่ลึก
Nothing starts the day like
Your team has destroyed a tower.
ลึกอย่างนี้เลน ทุเรนทำไมลึกอย่างนี้
Bloodbath.
In a moment.
Your tower has been destroyed. Bloodbath.
Where do I go next?
เราอยากได้มานะ โอ้โห ตัวละ
Shut down.
อืม
Bloodbath. Dominating.
ไข่แตกเลย
Dominating. Your team has destroyed a tower.
เราจะได้เลย
Legendary. An ally has been defeated.
Utmost power,
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
everlasting damnation. Hey,
แต่คนนี้ที่ช่วยเก่งนะ
Retreat! Keep an eye on Slayer. Nothing starts the day
ที่สองแล้ว
like a shot of Viper.
ที่สองแล้ว
You have been defeated. Enemy double kill. Legendary.
โอ้โห
Shut down.
โอ้โห
Retreat!
Legendary! Double kill!
I will not let you go so easily.
Shut down! Enemy double kill!
Where do I go next? Needles, needles, needles!
เลือดได้เดี๋ยวซ้ำสามนะ
But they must see! I only want the best!
โมนา ว่าเราปะล่ะ
มันหาย
An enemy has been defeated.
Defeat! Power? Everlasting damnation!
Attack Slayer!
Tough choice. Where do I go next?
You have defeated an enemy.
นี่ห้องฟิกเกอร์ โทรศัพท์กระตุกเฉยเลย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Ally has been defeated.
โอ้
Shut down.
ป้อมป้อม
Shut down.
ป้อมเคลียร์เลย รู้สึก ป้อม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อ๋อ
ฮัลโหลพี่
อ่าว่าไงครับ ไปแล้วเหรอ
ฮัลโหลพี่ได้ยินเปล่า
อ่าได้ยินครับ เพิ่งได้ยินเมื่อกี้ไปไหนมา
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหม